ความเดิมตอนที่แล้วครับเป็นเรื่องของหน่วยการเรียนรู้ที่สามเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับตนเองเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับสังคมและสังคมโลกนะครับชุมชนอะไรต่างๆความเดิมตอนที่แล้วเป็นการพูดถึงกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับตนเองเป็นไงบ้างครับเนื้อหาเยอะเลยทีเดียวนะครับหวังว่าจะเข้าใจหากมีข้อสงสัยเช่นเคยครับติดต่อสอบถามคุณครูได้เลย วันนี้ครับเรามาอยู่กันในตอนที่สองสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่สามเรื่องของกฎหมายนะครับก่อนอื่นก็เช่นเคยนะครับช่องทางในการติดต่อของเรานะครับวิชาสังคมกับครูเจษฎาก็ไปดาวน์โหลดเอกสารได้นะครับใน Google Site ของครูไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เอกสารประกอบการเรียนนะครับใบงานทบทวนบทเรียนหรือวิดีโอทบทวนต่างๆก็เข้าไปดูได้เลยครับตามลิงก์ด้านล่างที่ครูแนบให้ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปเริ่มตอนที่สองกันครับ ในตอนนี้ครับจะเป็นการพูดถึงเรื่องของนิติกรรมสัญญานะครับก็ตัวชี้วัดการเรียนรู้ก็เช่นเคยครับเป็นการพูดถึงวิเคราะห์และปฏิบัติตนตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับตนเองครอบครัวชุมชนประเทศชาติและก็สังคมโลกได้วันนี้จะเป็นการพูดถึงกฎหมายแพ่งนะครับที่เกี่ยวกับการทำสัญญาต่างๆที่นักเรียนจะต้องเจอในอนาคตนี้ครับ มาดูกฎหมายแพ่งครับเกี่ยวกับนิติกรรมสัญญากันทบทวนความรู้เดิมครับนิติกรรมนิติกรรมคือสิ่งต่างๆครับที่เป็นการผูกนิติสัมพันธ์ขึ้นระหว่างบุคคลจะต้องทำด้วยความสมัครใจเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะทำให้เกิดเขาเรียกว่าการก่อการเปลี่ยนแปลงการโอนการสงวนแล้วก็ระงับซึ่งสิทธินะครับคราวนี้มาดูตัวอย่างกันนะครับจะอธิบายให้ดูเลยครับว่าก่อสิทธิเปลี่ยนแปลงโอนสงวนแล้วก็ระงับสิทธิมีอะไรบ้าง ก่อสิทธิหมายถึงทำให้สิทธินั้นเกิดขึ้นนะครับกรณีตัวอย่างครับครูยกตัวอย่างเป็นในเรื่องของกรณีของนายไก่ซื้อรถยนต์จากนายเป็ดฉะนั้นมีการก่อสิทธิขึ้นมีทำให้มีการทำให้เกิดสิทธิขึ้นก็คือสิทธิในเรื่องของการเป็นเจ้าของรถยนต์นะครับนายไก่ซื้อรถยนต์มาครับฉะนั้นนายไก่ก็ต้องเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์ในการที่จะครอบครองรถยนต์จากนายเป็ดครับ ต่อไปเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสิทธินะครับหมายถึงการทำให้ที่การทำให้สิทธิที่มีอยู่แล้วครับมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับเช่นนางเขียวครับกู้เงินจากนางสาวดำ ห้าหมื่น บาทต่อมาครับทั้งสองตกลงกันให้นางเขียวครับชำระหนี้เป็นเข็มขัด ทองคำแทนหมายความว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีการเปลี่ยนแปลงสิทธิจากสิ่งที่มีอยู่แล้วให้เปลี่ยนแปลงไปก็คือจากเดิมครับต้องการที่นางเขียวครับกู้เงินมาปกติต้องจ่ายเงินเป็นเป็นเงินถูกไหมครับชำระหนี้เป็นเงินแต่นะครับนางเขียวกับนางนางสาวดำครับตกลงกันครับเงิน ห้าหมื่น บาทไม่ต้องเป็นเงินก็ได้ครับในการชำระหนี้แต่เปลี่ยนแปลงสิทธิในการชำระเปลี่ยนเป็นเข็มขัดทองคำแทนได้ครับ มาครับ มาดูเรื่องของการโอนสิทธินะครับ การโอนสิทธิหมายถึงการมอบสิทธิของตนเองที่มีอยู่แล้วให้กับผู้อื่นนะครับ มาดูกรณีตัวอย่างกันนะครับ นายเสือกู้เงินจากนางแมวครับ หนึ่งล้านบาท และตกลงจะให้นายช้างเป็นเจ้าหนี้เงินกู้แทนนางแมว ฉะนั้นมีการโอนสิทธินะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของการเป็นเจ้าหนี้นะครับ เจ้าหนี้เดิมครับคือนางแมวครับ แต่ทั้งสองคนตกลงกันนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงโอนสิทธิในการเป็นเจ้าหนี้ก็คือจากนางแมวเป็นเจ้าหนี้ครับ ก็เปลี่ยนเป็นนายช้าง นี่แหละครับ คือการที่เรียกว่าโอนสิทธิ มอบสิทธิของตัวเองที่มีอยู่แล้วให้กับผู้อื่นครับ ต่อไปสงวนสิทธินะครับ เป็นการทำสิทธิมีอยู่แล้วนะครับ มีความมั่นคงมากขึ้นไป แล้วก็ไม่เสียไปอีกนะครับ ในกรณีนี้นะครับ จะเป็นในเรื่องของนายขาวครับ เป็นเจ้าของบ้านครับ ได้ปรับเงินนายม่วงผู้รับเหมาที่ทำงานไม่เสร็จตามสัญญานะครับ แต่นายม่วงเนี่ยอาจจะเป็นผู้รับเหมาที่ทำงานดีครับ ละเอียดนะครับ ทำงานบ้านออกมาได้ดีนะครับ ออกแบบบ้านได้ดีแต่ทำงานไม่เสร็จนะครับ ฉะนั้นนายขาวครับ ก็เลยบอกว่างั้นฉันขอสงวนสิทธิ์ละกันนะครับ ในเรื่องของการปรับก็มีสิทธิ์อยู่แล้วครับ แต่มีความมั่นคงบอกว่าฉันขอเลื่อนการปรับไปก่อนละกัน จนกว่านายม่วงจะสร้างบ้านให้ฉันเสร็จนะครับ อันนี้คือในเรื่องของการที่จะสงวนสิทธิ์ครับ ต่อไปเป็นเรื่องของการระงับสิทธิ์นะครับ ระงับสิทธิ์หมายถึงว่าการทำสิทธิของตนเองที่มีอยู่แล้วเนี่ยให้สิ้นสิทธิ์ให้สิ้นสุดลงไปนะครับ อย่างกรณีตรงนี้ครับ นายแดงเป็นลูกค้าธนาคารครับ แต่ไม่ทำตามสัญญาเงื่อนไขที่ระบุไว้ในสัญญานะครับ ฉะนั้นธนาคารอาจมีสิทธิ์บอกเลิกครับ บอกเลิกหรือยกเลิกสัญญานะครับอื่นๆได้ เช่น กรณีในเรื่องของบัตรเครดิต ถ้าไม่มีการชำระหนี้นะครับ ตามที่ระบุไว้ในสัญญา ธนาคารอาจจะขอระงับสิทธิ์ของนายแดงที่เป็นลูกค้าธนาคารไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือเรื่องของการระงับสิทธิครับ คราวนี้ในเรื่องของกรณีต่างๆที่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายในสังคมนะครับ กรณีอย่างเช่นภาพข่าวนี้เป็นเรื่องของลูกหนี้นะครับ ยั่วโมโหเจ้าหนี้ครับ บุกตบถึงที่นะครับ มาดูกัน หนี้นะครับ คำว่าหนี้เนี่ยโอ้โห เป็นปัญหามากครับ เกิดการเขาเรียกว่าข่าวต่างๆเยอะแยะมากมายในสังคมไทยนะครับ เกี่ยวกับเจ้าหนี้กับลูกหนี้อ่ะมาดูกันครับ เจ้าหนี้ครับหมายถึงผู้ที่โอนกรรมสิทธิ์นะครับ หรือมอบทรัพย์สินที่ตกลงกันไว้ให้กับลูกหนี้นะครับ สำหรับลูกหนี้นะครับ เจ้าหนี้เป็นผู้โอนครับ เป็นผู้โอนทรัพย์สิน ฉะนั้นลูกหนี้เป็นผู้รับทรัพย์สิน แล้วก็ร่วมกันทำข้อตกลงนะครับ ฉะนั้นทั้งสองคนนี้นะครับ จะมีสิ่งที่อยู่ตรงกลางก็คืองดเว้นการกระทำที่ขัดกับข้อตกลงนะครับ ทั้งนี้เจ้าหนี้กับลูกหนี้ครับอาจจะมีข้อตกลงที่ทำสัญญาทำข้อตกลงกันไว้ในเรื่องของเกี่ยวกับการผ่อนชำระเงินนะครับ หรือเกี่ยวกับในเรื่องของการทวงหนี้ต่างๆ อันนี้คือเจ้าหนี้กับลูกหนี้ครับ คราวนี้เจ้าหนี้กับลูกหนี้มีสิ่งสำคัญที่เรียกว่าการโอนทรัพย์สินถูกไหมครับ ทรัพย์สินนะครับในทางกฎหมายหมายถึงวัตถุที่มีรูปร่างนะครับหรือวัตถุที่ไม่มีรูปร่างก็ได้ครับซึ่งอาจมีราคาและอาจถือเอาได้นะครับอันนี้ทรัพย์สินครับจะแบ่งออกเป็นอยู่สองประเภทด้วยกันสามประเภทด้วยกันนะครับประเภทแรกเรียกว่าอสังหาริมทรัพย์ ในประเภทนี้จะเป็นทรัพย์สินที่เรียกว่าติดอยู่กับที่ดินนะครับเป็นการถาวรหรือประกอบกับที่ดินไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับ ตัวอย่างอสังหาริมทรัพย์มีอะไรบ้างนะครับเริ่มตั้งแต่เป็นในเรื่องของ หนองน้ำคูคลองบึงอะไรต่างๆนะครับเป็นที่ดินครับอสังหาริมทรัพย์ก็จะเป็นในเรื่องของบ้านนะครับเป็นเรื่องของคอนโดนะครับอันนี้ติดอยู่กับดินครับเป็นการถาวรหรือประกอบกับที่ดิน ประเภทต่อไปเรียกว่าสังหาริมทรัพย์นะครับสำหรับสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะเป็นทรัพย์สินที่ไม่ติดอยู่กับพื้นมีการเคลื่อนที่ได้มีการเคลื่อนย้ายได้อิสระเสรีครับเป็นสิ่งของที่จับต้องได้หรือจับต้องไม่ได้ก็ได้นะครับสิ่งของที่จับต้องไม่ได้และเป็นสังหาริมทรัพย์จะเรียกว่าลิขสิทธิ์นะครับหรือสิทธิบัตรสิ่งที่เรียกว่า ปัญญานะครับเป็นความรู้นะครับก็มีการจดลิขสิทธิ์เป็นสิทธิบัตรถือว่าเป็นสังหาริมทรัพย์ครับอันนี้คือประเภทที่สอง ประเภทที่สามจะเรียกว่าสังหาริมทรัพย์พิเศษนะครับสำหรับสังหาริมทรัพย์พิเศษนี้จะเป็นในเรื่องของสามประเภทนี้ ครับมีอะไรบ้างนะครับก็มีเรือมีระวางนะครับใช้คำว่าระวางแล้วกันห้าตันขึ้นไปนะครับพูดถึงเรือนะครับที่เป็นการเรียกว่าบรรทุกสินค้านะครับบรรทุกสิ่งของนะครับระวางห้าตันนะครับน้ำหนักห้าตันขึ้นไปนั่นเองนะครับจะถือว่าเป็นการที่เรียกว่าเป็นสังหาริมทรัพย์พิเศษประเภทที่สองนะครับเรียกว่าเป็นแพนะครับเป็นแพที่อยู่อาศัยครับในจังหวัดกาญจนบุรีหลากหลายต่างจังหวัดตามเขื่อนอะไรต่างๆตามแม่น้ำต่างๆก็จะมีแพในลักษณะแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสังหาริมทรัพย์พิเศษ ข้อที่สามนะครับเป็นสัตว์พาหนะสัตว์พาหนะเนี่ยก็จะเป็นช้างม้าวัวควายนะครับ เป็นเรียกว่าเป็นสัตว์พาหนะที่ใช้ในการ ประโยชน์ของมนุษย์นะครับอันนี้คือสังหาริมทรัพย์พิเศษ เรื่องต่อไปเป็นการพูดถึงสัญญานะครับสัญญานี้สำคัญมากครับในการที่จะทำนิติกรรมในการโอนในการก่อนะครับในการระงับสิทธิสงวนสิทธิ์ต่างๆนะครับโดยที่ฝ่ายใดนะครับฝ่ายหนึ่งเป็นผู้เสนอครับอีกฝ่ายหนึ่งนะครับก็เป็นผู้สนองรับโดยที่สิ่งสำคัญคือต้องมีการแสดงเจตนาที่สอดคล้องกัน แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือต้องสองคนขึ้นไปสัญญาทำผู้เดียวไม่ได้ครับต้องมีสองฝ่ายนั่นเอง สัญญาแรกครับเรียกว่าสัญญาซื้อขายนะครับอันนี้นะครับเป็นหลักเกณฑ์ในเรื่องของการทำสัญญาซื้อขายโดยที่การทำสัญญาซื้อขายนะครับสังหาริมทรัพย์ธรรมดานะครับเป็นโทรศัพท์มือถือเป็นคอมพิวเตอร์นะครับเป็นนาฬิกาเป็นรถยนต์เคลื่อนที่ได้นะครับต้องทำสัญญาหรือไม่ทำก็ได้ครับตกลงกันด้วยปากเปล่าก็ได้หรือจะทำเป็นหนังสือสัญญาก็ได้ครับสำหรับสังหาริมทรัพย์ธรรมดานะครับในข้อสอบมักถามนะครับเกี่ยวกับเงื่อนไขต่างๆในเรื่องของ สังหาริมทรัพย์นะครับอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็สังหาริมทรัพย์พิเศษที่มีหลักเกณฑ์การทำสัญญาในรูปแบบไหนบ้างนะครับ ต่อมานะครับในข้อที่สอง อสังหาริมทรัพย์ และก็สังหาริมทรัพย์พิเศษเนี้ยจะเป็นการทำนิติกรรม สัญญาซื้อขายที่จะเป็นสมบูรณ์ได้ต้องเป็นการทำหนังสือสัญญาต่อหน้ากับเจ้าพนักงานด้วยนะครับ จะทำให้สัญญาซื้อขายนั้นสมบูรณ์ครับ สัญญาซื้อขายต่อไปนะครับในข้อที่สามเป็นเรียกว่าทรัพย์สินที่ไม่สามารถซื้อขายกันกันได้นะครับ หรือว่าซื้อขายกันไม่ได้นั่นเอง จะเป็นในเรื่องของสาธารณสมบัติของแผ่นดิน เช่นครูเจษฎารวยร้อยล้านนะครับ อยากจะซื้ออุทยาน อยากจะซื้อสวนสาธารณะก็ไม่สามารถที่จะซื้อได้ เพราะว่าเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน นอกเหนือจากอุทยานแล้วยังมีในเรื่องของที่ธรณีสงฆ์สำนักสงฆ์ต่างๆ ก็ไม่สามารถที่จะ ซื้อขายกันได้นะครับ สุดท้ายครับเมื่อมีสัญญาซื้อขายแล้วก็ต้องมีในเรื่องของการโอนกรรมสิทธิ์นะครับ การโอนความเป็นเจ้าของในทรัพย์สินนั้นให้กับผู้ที่ซื้อไปนะครับ ก็โอนกรรมสิทธิ์ไปให้กับผู้ซื้อนั่นเอง สัญญาต่อไปเรียกว่าสัญญาขายฝากนะครับสำหรับสัญญาขายฝากนะครับ ก็จะมีเงื่อนไขต่างๆเหล่านี้หลักเกณฑ์ในการทำสัญญา อันดับแรกครับ กรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินนั้นจะตกไปยังผู้ซื้อนะครับแต่ผู้ขายฝากนะครับมีสิทธิ์ไถ่ถอนในระยะเวลาที่กำหนดครับตามกฎหมาย เช่น แยกออกเป็นอยู่สองประเภทด้วยกัน อสังหาริมทรัพย์นะครับ ระยะเวลาไถ่ถอนนั้นก็จะไม่เกินสิบปีนะครับ ส่วนสังหาริมทรัพย์และก็อสังหาริมทรัพย์พิเศษ ในเรื่องของระยะเวลาในการไถ่ถอนจะไม่เกินสามปีครับ เงื่อนไขในข้อที่สองครับ หลักเกณฑ์ในข้อที่สอง การขายฝากอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็สังหาริมทรัพย์พิเศษนะครับ จะต้องมีการจดทะเบียนต่อหน้าเจ้าพนักงานเท่านั้น จึงจะเป็นสัญญาขายฝากที่เป็นสัญญาที่สมบูรณ์ครับ หลักเกณฑ์ร่วมกันครับสำหรับสัญญาซื้อขายแล้วก็ขายฝากก็คือเมื่อมีการทำสัญญาผู้ขายต้องตกลงโอนกรรมสิทธิ์ครับทรัพย์สินนั้นให้กับผู้ซื้อนะครับ และผู้ซื้อครับก็ต้องมีการตกลงกันชำระค่าทรัพย์สินให้กับผู้ขายครับ อันนี้คือหลักเกณฑ์ร่วมกันของการทำสัญญาซื้อขายแล้วก็ขายฝากครับ ข้อดีนะครับสำหรับสัญญาขายฝากนะครับ ดูครับว่ามีข้อดีอะไรบ้างและข้อดีข้อเสีย ข้อดีครับสำหรับสัญญาขายฝากนะครับ เมื่อกี้ครูได้พูดไปว่ามีการเขาเรียกว่าระยะเวลาในการไถ่ถอนถูกไหมครับ ตามกฎหมายครับได้นานถึงสิบปีต่อสัญญาได้เรื่อยๆนะครับ สิบปี สามปีก็ว่ากันไปนะครับ วงเงินดีครับ ทรัพย์สินที่ขายฝากนั้นจะได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายอีกด้วยนะครับ มาดูข้อเสียบ้างครับ ผู้ขายฝากครับจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมสูงกว่าปกติครับ แล้วก็ความปลอดภัยก็ขึ้นอยู่กับทรัพย์สินของผู้ซื้อนะครับ หรือว่านายทุนครับ การเช่าทรัพย์ครับ คราวนี้มาดูหลักเกณฑ์ก่อนนะครับ หลักเกณฑ์ในการเช่าทรัพย์ก็คือผู้เช่าครับได้ใช้ประโยชน์จากทรัพย์สินในระยะเวลาที่กำหนดนั่นเองนะครับ อย่างเช่นคุณยกตัวอย่าง ในเรื่องของการเช่าบ้านนะครับ ในเรื่องของการเช่าห้อง การเช่าคอนโดต่างๆนะครับ ก็มีระยะเวลาในการกำหนดนะครับ เช่น สัญญา หก เดือน สัญญา หนึ่ง ปี ก็ต้องอยู่ครบตามสัญญา แล้วก็ได้ใช้ประโยชน์จากทรัพย์สินนั้นๆ การเช่าอสังหาริมทรัพย์นะครับ ต้องทำเป็นหนังสือจึงจะฟ้องร้องบังคับคดีกันได้นะครับ อย่างเช่นกรณีตัวอย่าง โอ้โห ออกข่าวเยอะมากเลยที่ผู้เช่าห้องถูกไหมครับ ที่ปล่อยให้ห้องรกนะครับ แล้วก็ทิ้งห้องนั้นไปอยู่อย่างสกปรกอะไรต่างๆ ได้เห็นภาพข่าวเยอะแยะมากมายเลย ฉะนั้นก็ต้องมีสัญญาครับ ถึงจะฟ้องร้องบังคับคดีกันได้นะครับ การเช่าทรัพย์ครับ หลักเกณฑ์ในการเช่าทรัพย์คือการเช่าสังหาริมทรัพย์นะครับ ไม่ต้องมีสัญญาก็ได้ครับ ไม่ต้องเป็นหนังสือก็ได้ครับ แม้ไม่มีหลักฐานไม่มีหนังสือก็สามารถฟ้องร้องแล้วก็บังคับคดีกันได้ สังหาริมทรัพย์มีอะไรบ้างการเช่าทรัพย์นั้นนะครับ ก็มีในเรื่องของเคลื่อนที่ได้ถูกไหมครับ อาจจะเป็น เรื่องของนาฬิกาถูกไหมครับ เรื่องของรถยนต์นะครับ อันนี้ครูยกตัวอย่างให้ฟัง ข้อดีครับ ข้อดีสำหรับในเรื่องของการเช่าทรัพย์นะครับ ผู้เช่าครับสามารถเลือกทรัพย์สินที่จะ เช่าได้นะครับ แล้วก็เงื่อนไขในการเช่านั้นนะสัญญาค่อนข้างที่จะไม่ยุ่งยากนะครับ เงื่อนไขน้อยครับ ข้อเสียครับในการเช่าทรัพย์อัตราดอกเบี้ยอาจจะสูงหน่อยครับ แล้วก็ผู้เช่านะครับเสียผลประโยชน์มากกว่าครับ ต่อไปเป็นเรื่องของการเช่าซื้อนะครับ ในการเช่าซื้อนะครับ เจ้าของทรัพย์ครับเอาทรัพย์สินไปให้กับผู้อื่นเช่า โดยให้คำมั่นสัญญาว่าถึงเวลาระยะเวลาที่กำหนดเนี่ยฉันจะตกลงขายทรัพย์นั้นให้นะครับ ซึ่งกรรมสิทธิ์ทรัพย์สินนั้นนะครับ ก็ยังเป็นของผู้ให้เช่าอยู่นะครับ ผู้ให้เช่าสัญญาครับจะขายให้ แต่กรรมสิทธิ์ก็ยังเป็นในเรื่องของเจ้าของทรัพย์อยู่นะนะครับ ก็ระยะเวลานะครับ แล้วก็ชำระเงินก็เป็นตัวกำหนดครับ ในการที่จะทำสัญญาเช่าซื้อ การเช่าซื้อครับ จะต้องมีการทำเป็นหนังสือเท่านั้นครับ แล้วก็ต้องมีการลงลายมือชื่อของคู่สัญญานะครับ ระหว่างผู้เช่านะครับ แล้วก็ผู้ให้เช่า มิฉะนั้นครับ จะถือว่าเป็นโมฆะ โมฆะนะครับ คลิปวิดีโอที่แล้วคุณได้พูดไปแล้วโมฆะคือยังไม่เกิดขึ้นนะครับ ส่วนโมฆียะสามารถบอกเลิกบอกล้างได้ในภายหลังนะครับ แม้ว่าจะเกิดขึ้นไปแล้วนะนะครับ ต่อไปความเหมือนกันของการเช่าทรัพย์และเช่าซื้อคือนิติกรรมครับ นิติกรรมที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ ก็ต้องเกิดจากความต้องการของสองบุคคลขึ้นไป สองฝ่ายขึ้นไป แล้วก็มาทำสัญญาร่วมกัน ข้อดีนะครับสำหรับข้อดีข้อเสียสำหรับการเช่าซื้อคือ ผู้เช่าครับสามารถแบ่งชำระค่าเช่าเป็นงวดงวดได้ นะครับ ต่อมาในเรื่องของการกู้ยืมเงินนะครับ การกู้ยืมเงินเนี่ยโอ้โหอย่างที่ภาพครูให้ดูเบื้องต้นครับเป็นปัญหามากสำหรับเจ้าหนี้กับลูกหนี้นะครับ การกู้ยืมก็มีหลักเกณฑ์ดังนี้เลยครับ การกู้ยืมเงินนะครับเกินกว่า สองพัน บาทครับไม่มีลายลักษณ์อักษรนะครับ โดยไม่มีหลักฐานเนี่ยหรือลงลายมือชื่อผู้กู้ยืมเนี่ยจะฟ้องร้องบังคับคดีไม่ได้ แต่เดี๋ยวนะครับจะมีเงื่อนไขให้ดูนะครับ อัตราดอกเบี้ยครับขั้นสูงสุดไม่เกินร้อยละ สิบห้า บาทต่อปี หมายความว่า หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็จะมีในเรื่องของค่าส่วนเกินมาคือค่าดอกเบี้ยคือ สิบห้า บาทนะครับ ถ้ายืมเงิน สองร้อย บาทนะครับ อัตราดอกเบี้ยก็เพิ่มไปเป็นเท่าไหร่นะครับ สามสิบ บาท ไม่เกินจากนี้ครับต่อปีนะครับ คราวนี้ข้อระวังในการกู้ยืมเงินครับ มีข้อระวังต่างๆเยอะแยะมากมายเลยคนเป็นหนี้เดี๋ยวนี้ก็ต้องควรที่จะศึกษานักเรียนก็เหมือนกันครับในอนาคตมาดูข้อระวังครับในการกู้ยืมเงินมีอะไรบ้างอันดับแรกครับถ้ามีกระดาษเปล่าๆมาอย่าลงชื่อนะครับ แล้วก็อย่างที่สองครับ ต้องมีในเรื่องของลายลักษณ์อักษรที่เป็นอย่างตัวอย่างที่ครูเอามาให้ดูตรงนี้นะครับหลังจากที่กู้ยืมเงินเสร็จแล้วก็ต้องตรวจเงินนะครับเราไปทำตามเราไปกู้ยืมเงินเราก็ต้องตรวจตรวจดูเงินครับว่าได้ครบหรือเปล่าแล้วก็ในเรื่องของการเขียนจำนวนเงินก็ต้องเขียนเป็นด้วยในเรื่องของตัวหนังสือนะครับเอกสารการเงินต่างๆครับก็สำคัญมากในเรื่องของการเขียนเป็นตัวหนังสืออย่างเช่น ใบเสร็จรับเงินนะครับในเรื่องของค่าอุปกรณ์การเรียนก็ดีหรือค่าอะไรต่างๆนั่นเลยเห็นได้ว่าก็มีการเขียนด้วยในเรื่องของตัวหนังสือนะครับเพราะเพียงตัวเลขอาจจะมีเขาเรียกว่าตัวเลขอาจจะเขียนไม่ชัดเจนนะครับอาจจะเขียนผิดเขียนอะไรแต่ตัวหนังสือเนี่ยต้องเขียนให้แม่นยำและชัดเจนสัญญานะครับต้องทำอย่างน้อยสองฉบับเท่ากับว่าก็ต้องมีในเรื่องของผู้กู้ นะครับแล้วก็ผู้ให้กู้จะมีสัญญาอย่างน้อยสองฉบับครับ ในส่วนของผู้กู้ จะต้องมีในเรื่องของพยานอย่างน้อยหนึ่งคน มาเป็นพยานในการกู้ยืมเงินนะครับแต่ถ้าเป็นการกู้ยืมเงินที่เขาเรียกว่าสัญญา มีการจดทะเบียนนะครับก็อาจจะมีในเรื่องของเจ้าหน้าที่นะครับเป็น เจ้าหน้าที่ที่เขาเรียกว่า เป็นพยานบุคคลที่สำคัญด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับ ข้อระวังในการชำระเงินครับเมื่อรับใบเสร็จนะครับมีข้อความเขาเรียกว่าชำระเงินกู้แล้วนะครับก็ต้องมีลายเซ็นผู้ให้กู้กำกับไว้ด้วยเพื่อเป็นหลักฐานนะครับในการที่จะชำระเงินครับอย่างเช่นตัวอย่างตรงนี้นะครับมีผู้รับเงินนะครับเป็นธนาคารครับแล้วก็ลายเซ็นของผู้ชำระเงินอันนี้เป็นตัวเรียกว่าใบเสร็จสำคัญมากนะครับเป็นหลักฐานในการยืนยัน อย่างที่สองข้อระวังในการชำระเงินคือในหนังสือสัญญาเงินกู้ครับก็จะมีในเรื่องของที่อยู่นะครับกับผู้ให้กู้คืนอ่าผู้ให้กู้คืนเงินเมื่อชำระ เงินครบ หมายความว่าสัญญาตรงนี้ครับเมื่อมีการชำระเงินครบแล้วนะครับก็ต้องเอาสัญญานะครับ คืนคืนไปนะครับสำหรับผู้กู้นะครับก็ได้รับสัญญาคืนเพื่อเป็นการยืนยันว่าฉันไม่ได้เป็นหนี้กับผู้กู้แล้วนะนะครับ ข้อระวังต่อไปครับก็ต้องมีการบันทึกในสัญญาทุกครั้งนะครับเมื่อผู้กู้นำเงินมาชำระก็เป็นงวดงวดไปอย่างเช่นตัวอย่างตรงนี้นะครับ ก็เมื่อมีการ เขาเรียกว่าชำระเงินก็ต้องมีการบันทึกถูกไหมครับก็จดบันทึกไปกี่งวดกี่งวดก็ว่ากันไปนะครับ การกู้ยืมเงินเมื่อกี้ครับครูบอกแล้วครับว่ามีเงื่อนไขนะครับแม้ไม่มีหลักฐานในการกู้ยืมเงินครับแต่ต้องเป็นวงเงินในกรณีที่ไม่เกิน สองพัน บาทสามารถฟ้องร้องบังคับคดีกันได้แต่ต้องมีพยานบุคคลนะครับมาใช้ในการเป็นหลักฐานนะครับ ต่อไปการกู้ยืมเงินเกิน สองพัน บาทครับอันนี้ไม่มีหลักฐานการกู้ยืมเงินไม่ได้นะครับจะต้องมีหลักฐานในการกู้ยืมเงินนะครับจึงจะสามารถฟ้องร้องคดีกันได้นะครับ ข้อดีนะครับข้อดีสำหรับสัญญาขายฝากนะครับ ตรงนี้นะครับครูน่าจะพิมพ์ผิดนะครับลืมแก้ไขให้นะนะครับเป็นในเรื่องของสัญญาเกี่ยวกับการกู้ยืมเงินนะครับต้องขออภัยด้วยตรงนี้ผิดพลาดไปนะครับขออภัยนะครับข้อดีนะครับการกู้ยืมเงินมีข้อดีตรงที่ว่านะครับมีเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจแล้วก็มีเงินก้อนไว้ใช้สอยนะครับสามารถนำเงินมาต่อยอดในธุรกิจได้นะครับทุกวันนี้รัฐก็รัฐบาลก็พยายามที่จะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการที่ปล่อยเงินกู้ให้อัตราดอกเบี้ยที่ไม่สูงจนเกินไปเพื่อต้องการที่จะให้ประชาชนมีเงินกู้นะครับเงินก้อนไว้ใช้สอยนะครับแล้วก็เอาเงินมาต่อยอดธุรกิจได้รัฐบาลก็ได้ได้ผลประโยชน์ครับในเรื่องของการที่มีเงินหมุนเวียนนะครับโดยที่เอาในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับมาเป็นแรงจูงใจให้กับประชาชนไปกู้ยืมเงินครับ ส่วนข้อเสียครับก็แน่นอนครับผู้กู้ยืมเงินก็ผู้กู้ก็เป็นหนี้ครับนอกเหนือจากนี้ถ้ากู้เงินมาแล้วนะครับยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้กู้ยืมเงินมานะครับก็เกิดภาวะความเครียดเลยครับซื้อมาลงทุนอะไรต่างๆกู้มาลงทุนอะไรต่างๆนะครับเกิดภาวะความเครียดอีกขายของไม่ได้ลงทุนไม่ได้ผลประกอบการหรือได้กำไรมาก็เครียดอีกนะครับอันนี้คือข้อเสียที่เกิดขึ้น ต่อไปคราวนี้มาวิเคราะห์ครับเกี่ยวกับการทำสัญญาต่างๆแล้วก็มีการบังคับคดีเกี่ยวกับในเรื่องของการค้ำประกันการจำนำแล้วก็การจำนองนะครับเมื่อกี้นะครับพูดถึงสัญญาเงินกู้ไปสัญญากู้ยืมเงินขายฝากอะไรต่างๆก็มีในเรื่องของการค้ำประกันนะครับเพิ่มเติมมาก็คือในเรื่องของการจำนำและจำนองอ่ะมาดูกันครับ การค้ำประกันนะครับหมายความว่าการค้ำประกันเนี่ย จะเป็นการพูดถึง อย่างเช่นสมศรีตรงนี้นะฮะนะครับเดียนบอกว่านะฮะสมศรีบอกว่าถ้าลูกหนี้ไม่ชำระหนี้นะครับดิฉันนะครับสมศรีนะจะเป็นผู้ค้ำประกันให้แล้วก็จะชำระหนี้แทนลูกหนี้ให้เองนะครับฉะนั้นผู้ค้ำประกันเนี่ยสำคัญเป็นอย่างมากเลยนะครับกรณีที่ลูกหนี้ครับไม่ยอมจ่ายหนี้กับเจ้าหนี้เนี่ยเดือดร้อนมาเยอะมากครับอย่างเช่นกรณีเงินกู้กยศนะครับกู้เงินยืมเรียนนะครับ ผู้ค้ำประกันเดือดร้อนมากครับอย่างเช่น คุณครูนะครับ คุณครูเนี่ยโอ้โหผิดหวังกับลูกศิษย์มาเยอะมากนะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของการที่มาบอกครับบอกว่าคุณครูคะช่วยเป็นผู้ค้ำประกันให้หนูหน่อยนะครับ จนสุดท้ายแล้วครับลูกศิษย์ครับลูกหนี้ไม่ยอมจ่ายหนี้ให้กับเงินให้ให้กับรัฐบาลที่เป็นกยศที่ครูยกตัวอย่างไป สุดท้ายก็คุณครูก็ต้องมาชำระหนี้แทนให้ อันนี้โอ้โหสำคัญมากครับสำหรับผู้ค้ำประกันนะครับ การค้ำประกันนะครับก็ต้องมีหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรเป็นหนังสือครับมิฉะนั้นจะฟ้องร้องหรือบังคับคดีกันไม่ได้นะครับ อันนี้คือลักษณะของการทำสัญญาค้ำประกัน การค้ำประกันครับมีอีกรูปแบบหนึ่งเรียกว่าถ้าเจ้าหนี้ครับเรียกให้ผู้ค้ำประกันมาชำระหนี้ครับ ผู้ค้ำประกันครับสามารถมีสิทธิ์ครับบอกว่าฉันค้ำประกันให้เดี๋ยวฉันไปไกล่เกลี่ยให้ละกันบอกให้ลูกหนี้ครับมาชำระหนี้ก่อนได้นะครับ เว้นแต่ครับผู้ค้ำประกันจะเป็นลูกหนี้ร่วมในตอนที่ทำสัญญาอ่ะฉันค้ำประกันให้ครับ แต่ฉันก็ขอกู้ด้วยละกันนะครับ ก็คือเป็นลูกหนี้ร่วมนั่นเอง ต่อไปเรื่องของการจำนำนะครับ การจำนำก็คือการที่เอาทรัพย์สินครับไปจำนำไว้นะครับพูดง่ายๆคือต้องเป็นสำหรับจำนำนะครับกรณีจำนำเนี่ยจำไว้เลยครับนักเรียนครับจะเป็นในเรื่องของสังหาริมทรัพย์เท่านั้น เอาเงินมาอ่าเอาของมาครับเอามาจำนำให้กับผู้รับจำนำก็นำเงินกลับไปนะครับ ของมาเงินไปนะครับ ในการทำสัญญาจำนำนะครับต้องส่งมอบนะครับให้กับผู้รับจำนำถือว่าเป็นสัญญาจำนำที่สมบูรณ์ก็อย่างที่ครูบอกไปครับก็มีทรัพย์สินมามอบให้กับผู้รับจำนำก็รับเงินไปนะครับสิ่งของอะไรบ้างครับที่ใช้ในการจำนำนะครับเดี๋ยวมาดูกันอ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนละกันนะครับเจ้าหนี้บังคับให้ผู้จำนำนะครับโดยที่ผู้จำนำเนี่ยไม่มีสิทธิ์นะครับขอเรียกให้กับลูกหนี้แล้วก็ผู้ค้ำผู้ค้ำประกันชำระหนี้ก่อนได้หมายความว่า ยังไงครับลูกหนี้ก็ต้องเรียกว่าไปชำระให้ตรงกับระยะเวลาที่กำหนดครับ สิ่งของในบ้านที่เข้าโรงรับจำนำก็จะมีในเรื่องของทองคำเครื่องประดับต่างๆของแบรนด์เนมนะครับเครื่องมือช่างรวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าทีวีตู้เย็นอะไรต่างๆก็สามารถเอาไปจำนำได้เลย ต่อมาครับเป็นเรื่องของการจำนองนะครับการจำนองตรงนี้จะตรงข้ามกันเมื่อกี้เมื่อกี้เป็นสังหาริมทรัพย์ใช่ไหมคราวนี้จะเป็นอสังหาริมทรัพย์แล้วก็สังหาริมสังหาริมทรัพย์พิเศษที่พูดว่า ผู้รับจำนองนะครับจะบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าผู้จำนองเนี่ยจะเป็นการยืนยันครับว่าเป็นการประกันว่าฉันจะชำระหนี้ให้ครับไม่ต้องกลัวว่าฉันจะเบี้ยวหนี้ฉันก็เอาบ้านครับมาจำนองครับเอาช้างม้าวัวควายมาจำนองก็ได้เอาแพมาจำนองก็ได้หรือเอาที่ดินมาจำนองก็ได้นะครับ ในการทำสัญญาจำนองเนี่ยสัญญาที่สำคัญคือต้องมีการจดทะเบียนต่อเจ้าพนักงานการจำนองนั้นจึงจะเป็นการเขาเรียกว่าสัญญาจำนองที่สมบูรณ์ แต่มีข้อดีอยู่ครับเจ้าของทรัพย์ที่เอาไปจำนองครับก็ยังมีสิทธิ์ครอบครองและใช้ประโยชน์ได้กรณีเช่นจำนองบ้านจำนองที่ดินก็ยังสามารถครอบครองได้ครับ แล้วก็การจำนองครับ เจ้าหนี้เช่นเคยครับ เจ้าหนี้บังคับจำอาเจ้าหนี้นะครับบังคับจำนำผู้จำนำนะครับ ก็ไม่มีสิทธิ์ขอร้องให้เรียกหนี้นะครับแล้วก็ผู้ค้ำประกันชำระหนี้ก่อนได้ครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ เรียกว่าเป็นหลักเกณฑ์ร่วมกันของการทำสัญญาจำนำและจำนองนะครับ ก็คือการนำทรัพย์สินนะครับไปประกันการชำระหนี้ในการกู้เงินนะครับ อาจจะเป็นจำนำนะครับ อาจจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ถูกไหมครับ ส่วนจำนองก็เป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับ ก็จบลงแล้วครับสำหรับตอนที่สองนะครับที่พูดถึงกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับตนเองนะครับ เกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับประเทศชาติ คราวนี้เรื่องในบทนี้นะครับ เรื่องในตอนนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตนเองในอนาคตนะครับ หวังว่านักเรียนจะเรียนเข้าใจนะครับ หากมีคำถามนะครับ ก็ติดต่อสอบถามคุณครูได้เลยสำหรับในเรื่องวันนี้ครับ เป็นเรื่องของนิติกรรมสัญญา หากมีข้อผิดพลาดประการใดครูก็ต้องขออภัยด้วย หากครูพูดเร็วไปนะครับ อย่างเช่นเคยครับ ครูบอกแล้วจะกระชับวิดีโอให้ได้เขาเรียกว่าไม่นานจนเกินไปแล้วกันนะครับ ก็จบลงแล้วครับสำหรับในคลิปนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ารักษาสุขภาพตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ